เฮ้อไอเราก็สวยซะด้วยสิ ไม่ว่าจะลงตรงไหนก็โดนผู้ชายกับบอทลุมยิงตลอดงงมาก ไม่เชื่อรอดูนะ พูดยังไม่ทันขาดคำคือโดนยิงหลังแล้วแกเปิดโคโน่ไปก่อนได้ปืนพอดี เลือดเราเหลือครึ่งหลอดแต่เราจะเสี่ยงสู้ค่ะ ยิงไปเลยสิคะมัน เป็นไงแกสวยมะ จึงมะไฮมะ คนมันต้องเจอ เหมือนจะมีคนเขายิงกันอยู่แกอุ้ยนางเป็นพุ่มไม้ ฉันไม่รอค่ะ ยิงไปเลยสิคะปืนนี้คือดีมากแกชอบ ยิงหมดไม่สนระยะ คือจังหวะนี้ฉันจะบอกว่าฉันเอ๋อมาก คือฉันเห็นคนวิ่งมาแต่แบบ ยิงไม่ตุยอ่ะแก คือมันเป็นไปได้เหรอ นี่ก็เลยกระโดดลงมาแบบงงๆ คิดในใจคือจะกระโดดลงไปทำไมวะ คิดไปสิคิดกลางอากาศไปเลยสิคะ แหมพวกเธอตาแรกแล้วก็แค่ลองเชิงปะ ไอเราก็ไม่เคยมีเพื่อนเล่นซะด้วยสิ ทีนี้ก็ลำบากว้าวุ่นเลย บางทีไปเจอบอทหล่อๆแล้วมันอดใจไม่ไหวเขาก็มีถามนะ เธอจะแอบเผลอใจบ้างไหม ไอเราก็บอกว่าไม่สนใจอยู่ละ เธอทำให้บอททั้งหมดในโลกเนี้ย ดูหล่อน้อยลง ขณะที่กำลังฟาร์มอยู่ฉันเหลือบไปเห็นอะไรไม่รู้เหมือนคนโดดล่มลงมาเลยอะเออจริงด้วยแก เขาน่าจะเพิ่งตายแล้วโดดลงมาใหม่อีกรอบนึง แล้วปืนที่ใช้อยู่คือยิงเบามากปืนอะไรวะเนี่ยแกฉันไม่ชอบเลยปืนอันนี้น่ะเขาเหมือนจะสู้กับอีกตัวอยู่นะ เราก็วิ่งไปเงียบๆรับบทนาตาชาโรมานอฟเอาอีเสื้อส้มมาได้ไงอะไปก่อนหนึ่งแมตช์ค่ะเสื้อส้มขิดไปสิ แกนางยิงฉันเจ็บอยู่นะแต่ว่าไปไม่รอดแล้วจะไปไหนคะ กลับมาค่ะหันมาค่ะจิกไปซีเลิศแต่ว่าความตาดีของเราความรู้สึกของเรามันเหมือนว่ามีคนอยู่ไกลๆ ด้วยความที่ใส่ skill ของลอร่ามามันจะทำให้ AK เราดีดน้อยลงแก อยากมีแฟนเล่นเกมนี้ต้องทำยังไงคะ แต่ถ้าเรามีแฟนไปแล้วบอทพวกนี้ล่ะ บอทพวกนี้จะไม่เหงาหรอ ผิดไปสิ ตานี้เราต้องเอาจริงเราต้องสู้ โอ้ยคนอยู่ไหนไม่มีคนเลยนี่ฉันวิ่งมาไกลมากจากเคปทาวน์มานี่เลยนะ ไม่เจอคนเลยสักคนเดียว ไปต่อกันยาวๆค่ะ อุ๊ยเธอมีคนยิง เจอละวิ่งมาตั้งนาน จิตไปสิเล่น AUG นะแก ตานี้ก็ขอใช้ปืน AUG กับ UMP นะ เปลี่ยนบ้างเดี๋ยวบอทจะเบื่อไงโดนยิงแต่ปืนเดิมๆบอทเบื่อเลย ในขณะที่วิ่งมาข้างหน้าไกลๆเห็นเหมือนตัวอะไรเล็กๆเออยิงพื้นไปก่อนมองไม่เห็นคนไงแต่แกยิงแป๊บเดียวนางตุยเลยอะแกแล้วทั้ง map มันเหลือกันอยู่8คนง่ะฉันก็เลยกลัวมาแอบนั่งไงอุ้ยมีรถมา แต่เราจะไม่ยิงรถหรอกแกเดี๋ยวเขาจะลงมาไง ฉันว่าเขาต้องเก่งแน่นอนเลยอะฉันกลัว ปล่อยนางไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้ก็เหลือกันอยู่4คนแล้วแก พวกเธอว่าฉันจะได้ที่หนึ่งไหมรอบนี้คือฉันมั่นใจว่าฉันได้แน่ๆ แอบก่อนเธอแอบก่อนคนเหลือน้อยแล้วเราจะมาตุยตรงนี้ไม่ได้ แอบไปสักพักเอ้าเหมือนมีคนวิ่งบนหลังคาเลยแกเสร็จแน่ออกมาทำไมคะอยู่ในนั้นดีๆไม่ชอบหรอจิตไปสิเป็นไงแกถ้าเราใจเย็นน่ะ มันก็จะมีตัวแบบออกมาเองไงเข้าใจร้อนกันไงเราเป็นคนใจเย็น เปลี่ยนบ้านเราแกเปลี่ยนจากบ้านหลังนู้นมาอยู่บ้านหลังนี้เพราะว่าวงบีบไงแล้วก็เปลี่ยนบ้านอีกรอบแล้วแก แต่รอบนี้คือวงสุดท้ายแล้วเราต้องสู้อย่างเดียว เราเชื่อมั่นใน UMP ของเรา เอ๊ะ อะไรวิ่งผ่านหน้าไปคะ ว้าย UMP สู้เขาขาดฉีกเลิศมากแกเหลือ2คนแล้ว เราต้อง1-1แล้วปะตัวสุดท้ายเหมือนจะอยู่บนบ้านเนี่ยมาแล้วแกคือแล้วเขาเอาดาบคาตานามาไล่ฟันทำไมก่อน โอ้ยแบบนี้ก็ไปไม่รอดแล้ว บอกแล้วว่าตานี้ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ